ถ้าเป็นสายสาย
อืม
Gibson หมายถึงก็สายก๊อปปี้ Gibson น่ะจะเป็นไม้อัด
เออ เออ
อ่าถ้าเยอะ
นั่นแหละก็พวกอ่านั่นแหละแต่ว่าถามมันใช้ได้มันก็ใช้ได้ครับผมงานประมาณหนึ่งครับก็ไม่แพงมากอ่า
ใช้ได้ใช้ได้ ที่ผมได้มาสามพันเงี้ยแบบเชี่ย <laughs> นึกออกว่าถามว่าโอเคมันโอ้โหมันมันประมาณนึงอ่ะก็คือเอามาเล่นแล้วก็ฝึกโมแล้วฝึก คือได้ได้ได้ feeling ของความเป็นมันเงี้ยความเป็น humbucking หรืออะไรก็แล้วแต่ในในทรงที่เราซื้ออย่างเงี้ย
อืม ใช่
พี่ครับ Les Paul Photogenic ดีไหมครับ
ส่วนใหญ่ไม่อัดนะครับ
อืม
อืมเจอบางบางทีก็ดูดูดีๆครับผมว่าบางเหมือนบางตัวก็เป็นของเป็นก็เป็นเป็นไม้เทใช่ไหมของเป็น ของเป็นตัวตัวนั้น เป็นไอ้จูเนียร์
Les Paul ไอตัวเหลืองอะเหรอ อ๋อ Junior เป็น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 มาฮอกใช่
อ่า อ่าเป็นไม้ครับแต่เจอบางตัวเป็นไม้ไม้อัดครับอันนี้ต้องดูดีๆครับ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าแต่ส่วนมากจะถ้า
อ่า
Photogenic นะจะจะไม่ไม่อัดเผลอๆผมก็ไม่รู้ว่าไม่ไม่อัดป่ะนะวันนี้แต่ว่าเท่าที่เปิดเพราะมันเป็นสีเหลืองไงนึกออกป่ะถ้าเปิดดูจากข้างในมันดูเหมือนเป็นมาฮอกดูเซียนดูอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าน่าจะมาฮอกแต่ว่าถ้าถามว่า
อ่าอ่า อ่า ครับ
Photogenic ส่วนใหญ่อะถ้าเป็นสายสาย
ครับ อืม
Gibson หมายถึงก็สายก๊อปปี้ Gibson น่ะ จะเป็นไม้อัด
อ่า เออ
อ่าถ้าเยอะ
นั่นแหละก็พวกอ่านั่นแหละแต่ว่าถามมันใช้ได้มันก็ใช้ได้ครับผมงานประมาณหนึ่งครับก็ไม่แพงมากอ่าราคาไม่แพงมาก
อืม ใช้ได้ใช้ได้ ใช่ตามราคาตามราคา
อืมตามราคาครับเอามาโมมาอะไรต่อก็อันนี้ก็แล้วแต่โจทย์ครับผม
อืมผมว่านะมัน ผมว่า Photogenic มันมันโอเคนะคือมันถูกมากอะนึกออกปะ
ครับครับ
อย่างที่ผมได้มาสามพันเงี้ยแบบเชี่ย <laughs> นึกออกว่าถามว่าโอเคมันโอ้โหมันมันประมาณนึงอ่ะก็คือเอามาเล่นแล้วก็ฝึกโมแล้วฝึก คือได้ได้ได้ feeling ของความเป็นมันเงี้ยความเป็น humbucking หรืออะไรก็แล้วแต่ในในทรงที่เราซื้ออย่างเงี้ย
อืมใช่
ผมว่าโอเคเลยอ่ะผมว่าโอเค
ใช่ครับผม อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่า
ก็นั่นแหละก็ถ้ายุ
เออเออผมผมไม่นี่นิดนึงว่ะ คือคือคือถ้าเกิดว่าเราเราอยากได้ไม้ตรงอ่ะจริงๆมันต้องไป
อ่า
Epiphone ใช่ไหม อ่ะมันถึงจะได้มาฮอก
ใช่ครับ
ทีนี้ Epiphone เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นมากเว้ย Epiphone ที่เป็นที่เป็นที่เป็นพวกทรง Les Paul เป็นอะไรพวกเนี้ยนะ
อืม
แต่พอผมเวลาเล่น Epiphone เนี่ยผมรู้สึกว่า action กับคอมันแปลกๆว่ะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะตัวที่ผมเป็นหรือเปล่านะไอตัวพวก Les Paul พวก เอส จี Les Paul อะไรที่เป็นเทือก Epiphone อ่ะ
อืม
มันมันเหมือนกับ มันเหมือนมัน อันดับแรกมันเป็นจะเป็นแบนแหละอันดับแรกก่อนแบนๆแน่นอนมันแบนไปหน่อยแล้วก็
ใช่ครับเป็นถูกต้องครับ
ความความสูงความสูงสายอ่ะมัน มันยังไงไม่รู้เป็นเพราะอะไรวะ <laughs> action มันแปลกๆอ่ะ
ครับคือหลักๆกันของ Epiphone ที่เป็น Epiphone จีนในพวกเนี้ยเป็นก็คือ ถ้าเป็นรุ่นเหมือน เอส จี เหมือน Red Pom เป็นว่าคือมันทำให้เล่นง่ายก็คือมันทำคอเล็ก หน้าเบน
อืมหน้าแบนแต่เลย
อ่ามันทำให้อ่าอ่าทำให้เด็กสมัยใหม่เป็นเด็กที่ว่าเออจะไปจับกีตาร์แบบแนวทรงเท่เหมือนไอบันเดตพวกนี้ก็คือประมาณ
อืม
ตลาดประมาณหนึ่งเป็นให้มาจับพวก Les Paul นี่แล้วรู้สึกชอบเหมือนกันไอเบนก็คือคอมันจะเหมือนเบนเบนว่าคือคอมันจะเล็กๆเรียวๆหน่อย
อืม อืม
เป็นแบน
อืมอืม
คือ feeling จับมันมันไม่ค่อยเหมือน Les Paul เท่าไหร่
ใช่ใช่
เออ เออนั่นแหละ
แล้วแล้วแล้วมันเหมือนกับ
เออ
มันมันแล้วแล้วแล้วพอมันเหมือนกับมันเหมือนช่วงแบบมันเหมือนคอมันจะโก่งโก่งยังไงไม่รู้ว่ามัน มันเหมือนมันโค้งโค้งอ่ะมัน
ใช่ครับ อืม
คือคือคือตั้งตรงคือมันเป็น
ใช่ครับ
ผมอธิบายไม่ถูกว่ะนึกออกใช่ไหมมันจะเหมือนกับมัน
อืม ครับ
มันไม่ค่อยตรงคอไม่ตรงหรือไงอะไรมันก็ไม่รู้ไม่รู้จะใช้ความหมายว่าอะไรอ่ะ
อืม ครับนั่นแหละ แล้วฟิลฟิล feeling มันก็คือมันแทบจะไม่เหมือน Gibson อะไรมากมายครับเป็นเนี่ยถ้าเป็นรุ่นทั่วไปนะแต่ถ้าเป็นรุ่นสูงๆเนี่ยไอ้นี่มันมันต้องทำรุ่น
อืม อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้นึกออก
อ่าสองหมื่นขึ้นเป็นอ่าถึงจะมี feeling กันเป็น
อ่านึกออก อ่าอ่านึกออกนึกออก
อ่าแต่ถ้าตลาดทั่วไป
อ่าใช่ใช่อันนี้นึกออก
ผมผมมองว่ามันเป็นเหมือนกีตาร์ modern ไปแล้วของของ Epiphone นะเพราะเหมือนกับว่ามันต้องทำแข่งตลาดไอ้พวกนู้นนะเป็นพวกแข่งตลาดพวก
อืม
ไอ้เหมือนกับไอ้ไอ้บันเนตจีโออะไรพวกนั้นนะมันก็เลยคอออกมาหลังๆคอค่อนข้างบอบบอบบางเรียวๆหน่อย นั่นน่ะเหมือน เอส จี สี่ร้อย เอส จี Pro ของมันที่ทำมันเป็นผมคอผมไม่ชอบเลย
อืม แล้วรถมันเหมือนมันปุกมันโก่งโก่งโป่งโป่งตรงช่วงกลางกลางคอยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ครับเพราะว่าไม้อ่อนด้วยก็เป็นไม้ที่
มันมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ อ๋อไม้มันอ่อนใช่ไหมอ๋อ
ไม้อ่อนกับ อ่าไม้อ่อนกับอ่า กับเชฟหกศูนย์ดังนั้นก็มันมันบอกว่าเชฟหกศูนย์เชฟหกศูนย์ผมว่าเกินหกศูนย์แล้วมั้งผม
อืม
บางเปียบ
ใช่ใช่บางมาก แต่พวกจะโฟ Photogenic อ่ะคอดีกว่า <laughs> ผมรู้สึกผมว่าคอดีกว่าคอคอดีกว่า
กับบารากูด้าผมยังชอบกว่า
อืม
บอยเขาเหมน ซ่อม Modify Setup อื่นๆ ทุกอาการทุกปัญหา ช่างชำนาญการทางด้าน Pick Up เป็นพิเศษ บอยเขาเหม็น ติดต่อได้ทาง Facebook เลยครับ อนุวัฒน์ Custom Guitar Relic ช่าง relic คนแรกของไทยที่ทีมช่างจาก Fender Custom Shop ยู เอส เอ ยังบอกว่างานดีกว่าพวกเขาซะอีก custom กีตาร์ทำสี ด้วยสูตรผสมไนโตรแบบดั้งเดิมที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ ติดต่อได้ที่ Facebook อนุวัฒน์เขียวเกลี้ยงได้เลยครับ PAPABenzworld สร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับกีตาร์มากมาย ทั้งสอนกีตาร์ แสดงสด test อุปกรณ์ ทำ custom กีตาร์และอื่นๆ ติดตามได้ทั้ง YouTube ไอ จี Facebook Page TikTok ในชื่อเดียวกัน หากทุกคนที่กำลังรับชมคอนเทนต์นี้อยู่ แล้วชื่นชอบว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ อยากให้ทุกคนช่วยกัน donate บริจาคตามเลขบัญชีนี้ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นทุนในการทำคอนเทนต์ต่อๆไป